ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการโหลดคลิปเสียงจากแชทใน Facebook นะครับ อันดับแรกให้กด F12 จะมีหน้าจอโผล่ขึ้นมาแบบนี้ ให้คลิกไปที่ Network แล้วก็ Media จะกลายเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราคลิกในแชทของ Facebook เลื่อนหาคลิปเสียง เสร็จแล้วคลิก แล้วก็มาที่จะเจอไอ้คลิปเสียงตรงนี้นะครับ คลิกขวา Open Link in New Tab อันนี้ของผมโหลดมาแล้วครับ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ก็กดดาวน์โหลด เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว